สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับรายการอาวทิดไหผู้ตรวจข่าว มื้อนี้สิมาคุยกับพี่น้องเรื่องมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรของรัฐบาล โดยวงเงินอยู่ที่ 15,000 บาท รัฐบาลสิแบ่งจ่ายเงินให้พี่น้องเกษตรกรเฮา โดยสิจ่ายเป็น 3 เดือน เดือนละ 5,000 บาท และจ่ายให้เกษตรกรทั้งเบิดบ่เกิน 10 ล้านราย สำหรับเกษตรกรกลุ่มแรกที่สิได้เงินได้แก่ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมเกษตรกร กรมปศุสัตว์ และกรมประมง 8.43 ล้านราย และเกษตรกรกลุ่มที่ 2 ที่สิได้เงินได้แก่ เกษตรกรที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนบ่เกิน 1.57 ล้านราย สำหรับการลงทะเบียนเกษตรกร เฮาสามารถลงได้ตั้งแต่มื้อนี้จนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 อันที่เฮาไปลงนำบ้านผู้ใหญ่บ้านนั่นล่ะเด้อ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เกษตรกรที่มีบัญชีเงินฝากกับ ธ.ก.ส. อยู่แล้ว สามารถรอรับเงินโอนได้ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 63 เป็นต้นไป สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่บ่มีบัญชีเงินฝากกับ ธ.ก.ส. ให้แจ้งบัญชีเงินฝากที่มีอยู่ บัญชีใดก็ได้ ที่เว็บไซต์ ธ.ก.ส. www.เยียวยาเกษตรกร.com ตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคม 2563 เป็นต้นไป สำหรับช่วงนี้พี่น้องทุกคนคงสิฮู้เนาะว่ามันเป็นช่วงแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ทาง ธ.ก.ส. จึงออกมาตรการเพื่อหลีกเลี่ยงการแพร่ระบาดของโควิด-19 ให้เกษตรกรทุกท่านบ่จำเป็นต้องไปที่สาขาของธนาคาร สำหรับคลิปนี้พี่น้องชาวเกษตรกรของเฮาคงสิได้ความรู้บ่หลายก็น้อย อาวทิดไหคงต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับข่าวสารใหม่ๆ จากช่องของเฮา ไปแล้ว สวัสดีครับ